สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณลูกค้านะครับมาพบกับเจ้า Honda Jazz นะครับ 1.5 นะครับตัว V นะครับปี 2017 คันนี้นะครับราคาเพียง 459,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแบรนด์นี้นะครับวัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับได้เป็นตัวสีขาวมุกแบบนี้ด้วยนะครับปีใหม่โฉมใหม่นะครับไมล์ไม่เยอะนะครับแล้วก็ฟังก์ชันล้นๆเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มนะครับหรือฟังก์ชันด้านในตัวรถยางใหม่ๆนะครับคันนี้สวยแน่นอนนะครับใครที่กำลังหานะครับรุ่นนี้อยู่นะครับรีบๆติดต่อกลับมาเลยนะครับคันนี้นะครับสีขาวมุกนะครับคันนี้มีเพียงคันเดียวนะครับใครสนใจนะก็ทิ้งเบอร์โทรนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้หรือจะโทรเข้ามาหาผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เลยนะครับหรือจะนะครับเข้ามาดูรถตัวจริงเนาะคันนี้ก็จอดอยู่กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับมานอกเรื่องกันเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพาดูตัวรถกันนี้กันหน่อยนะครับคันนี้ก็รายละเอียดเป็นยังไงผมพาดูเนาะ คันนี้นะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ1เส้นด้านบนนะครับโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็โครเมียมคาดยาวตรงนี้นะครับ ช่องระบายเป็นแบบรังผึ้งนะครับตัดด้วยสีดำเมทัลลิกสวยงามแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะกันชนหน้าถือว่าดีไซน์สวยนะครับสวยมากนะครับเป็นตัวใหม่โฉมใหม่ นะครับคันนี้นะแล้วก็ไฟหน้านะได้เป็นดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟหน้า multi นะครับ reflector นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่ด้านใน นะครับด้านล่างนะครับเป็นไฟ daytime running นะครับสามารถตัดหมอกได้ด้วยนะครับ ตกแต่งนะครับด้วยต้อง เป็นแบบรังผึ้งนะครับสวยงามนะครับเช่นเดิมนะ สำหรับใครที่เป็นสายวัยรุ่นนะ Honda Jazz เนี่ยผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้แบรนด์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับอัตราเร่งนะครับความคล่องตัวนะครับคันนี้สมรรถนะครบครันเลยนะ ตัวล้อหน่อยดีกว่านะครับคันนี้ล้อเนาะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะครับขอบ 15 นะครับตัวยางคันนี้นะครับเป็นยางปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่ 33 เลยนะครับยางใหม่ๆเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้เนาะไฟเลี้ยวนะครับติดที่ด้านข้างตัวรถทั้งสองฝั่งนะครับกระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้านล่างด้วยสีดำสวยงาม นะครับคันนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าติดฟิล์มนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอบคัน นะครับ มือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกุญแจคันนี้เป็นแบบ keyless นะครับไฟฟ้านะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะคันนี้ อ่ะมาดูรายละเอียดกันต่อเลย นะครับมาดูที่ด้านหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้นะชุดโคมไฟท้ายนะครับสวยงามนะครับยาวถึงด้านหลังคาเลยทีเดียวนะครับรถเดิมนะครับสีเดิมนะครับสวยงามนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านในนะครับไฟทับทิมติดมาให้ นะครับสวยงามนะครับกันชนหลังนะครับสวยจริงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ เป็นคิ้วฝากระโปรงโครเมียมนะครับที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็รองรับน้ำมันถึง E85 เลย นะครับสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับแฮชแบ็ก5ประตูนะครับก็สมรรถนะของเขาก็สามารถเก็บของนะครับพื้นที่ได้นะครับ ดีนะครับสวยเลยนะครับได้เยอะ นะตัวฝากระโปรงหลังผมพาดูกันก่อนนะครับตัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับรถเดิมแท้สีเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับอยู่ครบหมดนะครับรอยซีลเดิมๆนะครับรอยซีลเดิมๆนะครับเล็บจิกยุบนะครับเล็บจิกยุบนะซีลเดิมนะครับซีลแท้โรงงานนะครับสภาพดีใช้งานดีนะครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับตรวจสอบได้นะส่วนด้านหลังนะครับคันนี้นะครับคันนี้มี ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่นี้ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับดอกยางเหลือๆนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับมีให้นะครับมีให้ในวันออกรถเลย นะครับพื้นที่ด้านหลังกว้างนะครับถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับและถ้ากว้างกว่านี้นะครับผมแนะนำให้พับเบาะนะครับคันนี้นะสามารถพับเบาะได้นะครับพื้นที่เหลือๆแบบนี้เลย นะครับเวลาลูกค้านะครับขับรถไปปิกนิกนะครับหรืออะไรนะครับ ขนของนะครับสบายๆเลยนะครับไปกับแฟนอย่างนี้นะครับ2คนคันนี้ตอบโจทย์นะครับหรือจะไปกับครอบครัวก็ดีนะครับพับเบาะขึ้นมานะครับคันนี้ก็เก็บของได้กว้างๆแบบนี้เลยเขาเรียกว่าเพิ่มพื้นที่นะครับในการใช้สอยนะคันนี้ ถือว่าประโยชน์เยอะจริงๆนะสำหรับคันนี้ เนาะมาไหนๆผมก็พาดูเบาะกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านในกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้ โอเค มาเริ่มกันที่ด้านในกันหน่อยนะครับคันนี้นะโทนเป็นสีดำล้วนนะครับโทนเป็นสีดำล้วน นะครับ กุญแจนะครับเป็น keyless นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะเดี๋ยวผมมาไล่ที่แผงประตูกันก่อนนะครับ ไล่ที่แผงประตูนะครับ คันนี้นะครับเป็นระบบ central lock นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับจากประตูเลยนะครับแล้วก็ กระจกนะครับปรับขึ้นลงออโต้นะครับดีไซน์นะครับมีตกแต่งคาดเงานะครับเพื่อความสวยงามนะครับตรงนี้เป็นหนังนะครับตรงนี้เป็นผ้านะครับมีลำโพงนะครับที่ด้านล่าง นะครับคันนี้มีระบบกันลื่นไถลแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสมรรถนะดีนะมี Econ Mode นะครับวางแก้วได้นะครับช่องแอร์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพวงมาลัยกันต่อนะครับพวงมาลัยหนังใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับเป็นพวงมาลัยแบบฟังก์ชันนะครับคันนี้แอร์แบ็กทั้งหมด2ลูกคู่หน้านะครับ2ลูกคู่หน้านะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับปรับได้นะครับจากตรงนี้เลยนะครับตัวเรือนไมล์นะครับดูทรงสปอร์ตนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ สวยงามนะครับ ไมล์นะครับอยู่ที่ 101,980 โลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับ ตัวสตาร์ทนะ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูในเรื่องของรายละเอียดของตัวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ หรือตัวคอนโซลตรงกลางนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เครื่องเล่นวิทยุนะครับ เป็นวิทยุ CD เดิมแท้จากโรงงานนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งขอบด้วยสีดำนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ดูล้ำสมัยนะครับแอร์นะครับแอนาล็อกสีระดับเหมือนเดิม นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถวางแก้วได้ด้านในนะครับ เก็บของมีช่องชาร์จไฟให้ 1 ช่องนะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับ เป็นสีดำนะครับ เช่นเดิมนะครับ ไม่มีที่พักแขนนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นช่องเก็บของแทนนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ เพราะว่า ตัวสรีระการนั่งของเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ เบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะเดิมแท้นะครับ ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ดู แล้วก็ตัวนี้นะครับเบาะน่าใช้งานนะครับ เบาะเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยย่นนะครับ เป็นเบาะหนังดำล้วนนะครับ เดินได้ด้วยตะเข็บสีดำเช่นเดิม นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ไฟนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวหลังคานะครับ ไม่มีรอยขีดรอยเขียนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สะอาดนะครับ เหมือนได้รถใหม่เลย นะครับสำหรับคันนี้เนาะ มาเดี๋ยวผมพาดูห้องผู้โดยสารกันหน่อยนะครับ ห้องผู้โดยสารก็สามารถพับเบาะได้เนาะผมก็พาดูไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ เรื่องการพับเบาะนะครับ แล้วก็ห้องผู้โดยสารก็เป็นเบาะหนังเช่นเดิมนะครับ3แถวนั่งได้สบายๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ผมสูง 180 เซนติเมตรนะครับ พื้นที่เหลือเข่าเหลือเยอะนะครับ ใช้งานดีนะครับ พื้นที่เหลือหนังศีเหลือบนศีรษะเยอะมากนะครับ เก็บของได้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวแผงประตูนะครับเป็นสีดำนะครับ มีลำโพงนะครับ อยู่ตรงแผงประตูนะครับ มือเปิดปกตินะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วย หนังนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ ดีไซน์สวยหรูเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ อ๋อ เดี๋ยวผมตามไปนะพี่ จะไปตัดเอาเหรอโอเค มาดูเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับเครื่องยนต์ก็แห้งสนิทนะครับคราบน้ำมันไม่มีเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะรอยแต้มสีต่างๆนะครับ ABS มีนะครับคันนี้เนาะตัวน็อตนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวาจุดเม็ดอาร์ตเดิมทั้งคัน นะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมทั้งคันนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับสติกเกอร์มอกนะครับอยู่ครบหมดทุกจุด นะครับคันนี้สวยมากนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงของเราคันนี้นะครับจอดอยู่สำนักงานใหญ่ กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย68แยก1นะครับ น่าใช้งานนะครับคันนี้นะครับฟังก์ชันครบล้นๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูตัวรถเรานะครับที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับซอยเสรีไทย68แยก1นะครับคันนี้ก็เป็น Honda Jazz นะครับ 1.5 ตัว V นะครับปี 2017 นะครับราคาที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้จบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับของทางเพชรยนต์เรานะครับที่อัปเดตให้ดูทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ